ทำไม The Secret ถึงเป็นหนังสือติดอันดับขายดีทั่วโลก และติด Bestseller ขายมากกว่า ห้า ล้านเล่มภายใน หก เดือนในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆถึง สามสิบห้า ภาษาทั่วโลก รอนดา เบิร์น ผู้เขียนหนังสือ The Secret ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลของโลก สาเหตุก็คือหนังสือเล่มนี้เผยความลับที่จะทำให้คุณสมความปรารถนา มีข้อแนะนำประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ ผู้นำทางความคิดมากมาย แนะนำวิธีการสร้างแรงดึงดูดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งเรื่องของการงาน การเรียน ความรัก ครอบครัว ซึ่งเมื่อเดินถูกเส้นทางแล้วย่อมมองเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เรียกว่าเป็นหนังสือที่เปิดประตูสำหรับความคิดที่จะทำให้คุณค้นพบว่าคุณเองสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ สั่งซื้อหนังสือ The Secret คลิกที่ลิงก์เลยครับ